เออให้ถ้ามันรอบนี้มาโลดให้ไปครอบปีนี้ไม่ได้อู้กันละ
แดงนี่ห้าร้อยครับ
ปีนี้ปอ
แบ่งให้สองร้อย
โอ้โหต่อยให้ลงอ่ะบ่ะ ไม่เคยเล่นไหน เดี๋ยวแกก็มันลงก่อน
หัวแดงห้าร้อย
ดู เนี่ย
ห้าร้อยคนไหน
เจ้ามันบาดดูดป่ะเฮ้ย ไอ้นี่มาดู
มันไม่โว้ยเนี่ยฮะ ไปเล่นนะป้นแจมสองร้อยอ่ะ สองร้อยนี่
อันนี้แจมมาหรือยังมาลวด
ลวดแจมกับโอ้ยเนี่ย
จะมาเถอะเล่นไปละ โอ๊ตเอาเนี่ย เออมาให้เหลือสามร้อยงาม
เดี๋ยวได้มันเท่าไหร่
ห้าร้อย
สองร้อย
ไอ้มาร้อยมั้ง แบ่งที่ว่า เอามา
ไม่พี่เนี่ย ต่อห้าสี่แดง
แดงร้อยเหลว
ได้ครับ
ห้าร้อย สองร้อย
เบอร์แดงเออแต่ก็อยู่แดง
เดี๋ยวลืม
ตัวตัวว่าตัวได้ตัวได้ตัวตัวร้อย นี่ดีกว่าแดงตัวห้าสี่สี่ร้อยไหม
เอออีแกแน่มันน่าเล่นหน่อยอ่ะ
สี่ร้อยอ่ะ
อะไร
สามสอง
ได้ห้าสี่คุยกันเนี่ย
แต่ผมมีเร็วอ่ะ
แชมป์ชองลอกแชมป์ช็อป
พี่เสียไปแค่พันปลายแก
เฮ้ย
เกี้ย
โอ้ยเป็นไงเยอะ เหลือเยอะ นี่กว้างไงนะ
เอาเนี่ย
โอ้กว้างไอ้นุ่มไหม
ไม่มี
เสียดายควายหนุ่มอ่ะ
กวางกวางกอเล็กกอกงเล็ก กงซิ่ง โชคสมบูรณ์
ไม่นะพี่เด้อ
ลองไปแล้วนะ
โอ้โหแล้วตอนนี้เขาก็ยกเลิกเลยเนาะ
มันโปโลงอ่ะไอ้ตรงเนาะ
มันไม่แต่มันดีนี่ดีแน่แต่มันไม่
นายนี่ไม่ให้
มันก็ไม่เหมือนกันหมดอ่ะ
แบ่งกันหน่อย
แบ่งกันแล้วกัน
เออแบ่งคนเดิม
ไปใกล้หรือพวกหรือ
น้ำนอกสอง
แรกดูแรกเสมอเลย เล่นเสมอเลย
สามสองมีสองร้อยบาท
เปิ้ลห้าสี่เอาสามสองมันได้เล่น
สามสองลองสามสอง
โอ้มันนะ
เสมอร้อยเดียวได้หรอแค่เล่นห้อง
อยู่ไหน
เสมอแดงอ่ะซื้อดูอ่ะ
เอ็ดเอาอ่ะ
ห้าสี่ตัวเพิ่มได้เล่นเสมอ
เอามาเบอร์น้ำเงินได้มั้ย
อะไรครับ
มีได้ห้าร้อย
มาหาเนอร์ผมมาหาเนอร์
อะไร เอาสองร้อยได้หรอ
ไอ้นี่ปีนี้
เบอร์แดง
ลงลงสองร้อย
ร้อยสองร้อย
เสมอแดงร้อยเดียวซื้อดูอ่ะ
จอแต่ไหนแดงไปต่อ
สองร้อย
เสมอเสมอ
เล่นสิบบาทนะเล่น
โน้ โน้
เฮาบ่ได้หนีบตั้งแต่มันหนีบมาล่ะ
ไม่แล้ว
ว่าไปเลยมันเป็นหยัง
ไม่
การไปสองตัวแล้วตะกี้
เอ้ย
คันตะวาเนี่ย
อยากจะเล่นสามสองสองร้อยอ่ะ
เล่นสิบบาทเนี่ย
เฮาผมเคยหันนะพี่
สิบบาท
จะร้องจะร้องจะร้องเอาน้ำเงินร้องอ่ะสามสองอ่ะสี่ร้อยอ่ะ
สามสองลงสามสอง
เออ
โอเคได้
ชิ้นไม้นึงนะผมจองแล้วนะใกล้ไม่ก่อน
สั่งร้อยแล้วชิ้นไม้น่ะ
เอาคนสองร้อยนะ
เออถ้าได้ลงนะ
เออร้องสี่ร้อยอ่ะ คนสองร้อยนะ
ถ้าได้ลงอ่ะ
เออไม่ได้
เออได้ลงแล้วมาแบ่งกันอย่างไง
ใจ ที่มาบัตรมาบัตรเดียว
เจ้ามันมาเล่นกันเลยซื้อดู
แดงห้าสี่
ทิ้งอะไรเหลือเล่นกันสิบบาทเนี่ยเล่น
แค่ตัวห้าสี่อ่ะ
ฮะแพ็ค
มา
แค่ตัว
ดีมันดึงดีป่ะ
แพ็คตัวอย่างห้าสี่อ่ะ
กว่าตุ๊บเดียวอ่ะ
เอาไปเลย
อ่ะสามสองเร็ว
ลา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  แผลซื้อดูนี่มัน
เฮ้ยอดอดสามสองเร็ว
โอ้ได้เราเฮ้ยย่องกับวงให้ได้ลาก่อนละ
ไก่ไก่ไก่ยืด
แดงต่ออ่ะใกล้แดงต่อสามสองแดงต่ออ่ะ
แม่
ต่อยแล้วกัน
สองร้อยเลย
ได้เล่น
เดี๋ยวหายแก้ไปตัวละ
มีการเป็นสองอ่ะ
โอ้อันนั้นการสองอันนี้การตัวการการเจอกันเว้ย
การเอาการปะกันนะเว้ยนี่ โอ้
เอา
ละเว้ยเว้ย พิเศษครับมาลูกพี่ยิ้มได้ลูกพี่
ถึงมาเต้
สามสองสามสอง
ตัวตัวสอง
แม่น
เป็นตัวเหี้ยผมได้เล่นสองร้อย
เก่งก็พอ
ยี่ตะกี้ผมต่อให้แล้วเนี่ย
อ่ะ
การกับการเจอกันอันนี้การสองอันนี้การหนึ่ง
ให้เราให้สี่ผมแม่เนี่ย เราให้สี่ผม
กูนี่จะยกเนาะ มันครบเครื่องเนาะลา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 
ครับแปด
ปะจูปะจู
เฮ้ย เฮ้ย มาได้ฮะมาได้ฮะ
ปั่นต่อไปสามสองคุณหลับ
สามสองอ่ะ
เออ
ห้าสองเจ๊ออกข้างในเออ
เอา
ไปเอา
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองสองสอง
มามานี่มานี่มานี่ มาเร็ว อ๋อสิบสิบสิบเร็วเลยโตขึ้นแล้วมันเหมือนสภาพ ไหวไหมเราไหวเลย
บอกกี่เตียได้ครับ
นักละไปเลย
ลูกพี่แห่อย่างใหญ่นะข้ามเดียวไปเลยเนี่ยโอ้
มันนักละไปอ่ะ ยอมมัน
หนาด้วย
รถลุไปลุไปจริงๆเลยนะ
หาทิป โอ้โหเปิดให้โอกาสแต่งตัวขนาดเลย
หมู่เดียวกับอะไรพี่
โอ้โหนะมาอันนี้ไม่กินอะไรดิ
ไม่ให้โอกาสมันรับเหลือ
ไม่กินมา โอ้ยโอ้ย
ไม่ให้โอกาสมันรับเหลือ
เอาลูกพี่ยิ้มได้แล้วป่ะ
ลงก่อนเลย
มือแดงมือแดง
โอ้เอาอ่ะหัวแล้วเว้ย
มันเปิ้ลมันจะหล่นนะกว่าเนี่ย
ว่างี้มันโลดเนอะ
มันแห้ง
ว่างี้มันโลดเนอะ
เอาตกกัน
โอ้ตรงนี้ได้เต่งเหมาขึ้นไหม
ไอ้ยังว่าเกมนะจ๊ะ
มือแดงมือแดง
ฮะ สาม หาว่าว่าเจ็บแผลเฮ้ยเออมันโลดไป
เออแหนี่เว้ย
มันเจ็บขาแน่ ไปเนี่ยได้ซ้อมไปซ้อมไปไปหูเนี่ย เออ
ไหลไหลโอ๊ตไหล อันนี้กว่างตัวได้ไปเนี่ยกว่างครับอ่ะ
ตามเจ็บขา
แบงแล้วมาเลย
เปิ้ลเฮงเปิ้ลเฮงไปหรอกยิงไปลูก
คิด
สามละ สามต่อละ เกี่ยเบ่งไข่ห้อง
มันโดนอ้อมเลย
ห้าเร็วต่อห้าเร็วห้าต่อเร็ว
ห้าต่อล้าน
อยู่แหละเอาบะโล่โล่เนี่ยบะ
โอ้ยอ้วน
โดนเอามาโดนขามันโลด โอ้ได้กระดับส้มคือแล้ว
ได้แค่เราส้มไม่หรอ ได้ไง
ไอ้ดิตะกี้มีตัวอยู่ป่ะ ตอนไหน เออเจ๊งั้นเช็คเช็คของ
ทึกลูกทึก
อ๋อตัวได้วะครับอ่ะ
เลี้ยวขากลางไว้ก็มา
พี่สองร้อยอ่ะ
เลี้ยวขากลางไว้ก็มา เลี้ยวขากลางไว้ก็มา
เออเออ
เออ
เออมาโลดดูมีมั้มีมั้
เลี้ยวขากลางไว้ก็ มา
เนี่ยมีมั้ย มีมั้ย
ลิ้วขากลางไหมกำมา กำกำกำโอ้
เออมันฟื้นแถวเพื่อนเขาอ๋อนี่เปลี่ยนได้ปะ
อ๋อเราโดนหนีบนะ เออเล่นสิบบาทเนอะ
เออขาหลักเลยนุ่มเว้ย
เด้งตัวอยู่
โอ้สองร้อยสองร้อยสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
เออมันฟื้นแล้วเฮ้ยเงยแล้วเฮ้ย
เพาะร้อยเดียวเพาะ
พี่ฟื้นออกไปไม่เอาร้อยเดียวก็ได้
เออพอแล้วไปสองร้อยให้มันลงตัวละ เอ๊ะ ว่าให้แม่จำมาได้นะ
ไอ้โดนนี่ติ้งไม่เบาวันนี้ติ้งกัน มาเตี้ยวกับเตี้ยวแหละ โอ้ขาจะเอาขาเนี่ยข้ามเดียว
เอา
ไอ้นุ่ม
ละ
มันจะโยกไอ้นุ่มจะทำโยกไหนพวกเนี่ยเฮ้ยห้าพันแน่นะเบอร์เตือนละ
ขากลางแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยพันหน้าช่วย
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ต่ออย่างต่ออย่าง
อันเอาละเว้ยติดละเว้ย
ที่มาใกล้นะ
ต่อยนะ
ไอ้เหล็กตัวแห่อะไอ้คิด
เล่สองร้อย
ฮะ
สองร้อย
เอาป่ะ
เอว
เอาเอ็มแล้วเลิกขอเอา สองร้อยไป
เลิกขอ
เลิกขอ
คุย โอ้เคยว่าตามชื่ออ่ะ
ขอแค่เอาล่ะบ่าเริ่มสู้หอมได้แล้วบ่า
เจ้าไอ้
ห้าลงห้าลง
ฮะ
สามร้องไหม
เอา
สามร้องป่ะ
เฮ้ย ข้ามเอ็ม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 
เอาหมดแดงหมดแดงหมดแดง
เหมือนแดงเลยเหมือนแดงเลยเหมือนได้ละ
หมดแดงหมดแดงหมดแดง
จองมาเอาอันซิดเนาะ เวลาบ่
หัวแกไปโก้เตะเราเนี่ย
เออหาว่าจะยกนะไก่ดูมันทำร้ายเกินไปเถอะ
ครับครับครับ
มันอย่ามันน้อยป่ะฮะพวกกว้างอย่างเยอะเลย
เรียบร้อยแล้วไอ้หนุ่มเรียบร้อยแล้วก็ปากกาเลย
ดูไหม
ดูขามแล้วเว้ย
ปากกาเรียบร้อยแล้ว
สองต่อสอง
เรียบร้อย
ว่าเอาตัวได้ปะครับ
สามสามสาม
ดีนะหนุ่มดีนะ
บ่ะอยู่หน่อยบ่ะ อ่าอยู่อยู่เฮ้ย
โอ้ให้กินได้ไหมมัน
ออกมาลูกออกไปก่อน ฟังโลดมันเถอะหอยเจ๊มามาเจ๊โอ๊ต เอา กระแทกเข้ามาก่อน ไอ เอาบ่ะเอาบ่ะ
นั่นเลยยืนแล้วเนอะ
แน่มันฮ้อนละลุง
ถูกป่ะ
แน่มันฮ้อนละ เมื่อกี้มันสะดุ้งอ่ะ
โดนแทงเนาะเจ๊เนาะเจ๊เนาะ
อ้าวใครอยากสนุกเชิญนะครับมีสามตัวมา
รู้ป่ะเนาะ
โอ้ยอย่าไปเปรียบไปอย่างไรโอ้ยลูกก็อย่าเปรียบนะ
ขามบ่ะ
ยังสามเก้าคุยแล้ว
ขามแล้ว ขามแล้วขามไม่แล้ว
ฮะ
ขามไม่แล้ว
แต่ว่าเจอตุ๊กติ๊กแฮมได้กินนะครับสองร้อย
ปากกาปากกาว่า
นี่เขาใจดีล้ำไปอะไรว่า
จืด
ถ้าเราส้มผ่านมาได้
เอา
เอาเลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่
เดี๋ยวกะ
เฮ้ย
พันหน้าล้วน
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ไหลห้าไหมตอนนี้ เอ๊ะ บ้า
เรียบร้อยลุยเรียบร้อยแล้วเว้ย
อ๋อตัวไหนวะ
เอามาโหลดกันป่ะ
เอาตัวเพกอ่ะพี่อ่ะเออกวักเก้ากวักเก้า
เฮีย โอ้ยให้ปัดมือเนี่ย
ใหญ่เงาเหรอ อู้อุ้ย
เอา
เอาล่ะ
อุ้ย
มา
อุ้ยละแหมมีอุ้ยแล้วเนอะลุงเหีย
แกแหงอ่ะ
เมียมอ เมียมอ
เออผมมีเตื้อตัวนี้ยอมเขาไปก่อน
แห่มีร้อย
โอ้ย
มันถ้ามันโตได้แล้วมันเปลี่ยนละ
ยกขอได้เหรอ
ได้
ต่อซิปเลยแต่ยกขอได้เหรอ
ได้
โอ้ยโอ้ย
เอา
เอากว่าผมเนี่ย
จงสิบหนึ่ง
ฮะ เออ
พี่ตอนนี้ปะแปดไปสองร้อยไป
เออมาพ่อกี้ผมจะเบ่งเขาไงอ่ะ
ต่อไปแล้วต่อสีว่าลุงอ่ะ
ไอ้นุ่มมันพันแน่มันไปแล้ว มาได้กี่เนี่ยจงโยกแฮะ กล้าฝีมือมั้ย
ตามส้มมาได้กินละ
เอาเป๊ะเลยเหรอ
ตามโซ่มาจ่ายแล้วมาได้กิน
ใจก็
ฮะ
ละ
ใจก็เดียวว่าตามส้ม ไอ้แกว่าได้หยิบเต็มหยิบเต็มไอ้แกอ่ะหยิบเต็มกะหยิบเต็มกะ เขาผมเคยหันเขาเล่นต้มต้มต้มอ่ะว่าจะไปเล่นนัก ไอ้นี่ว่ามันเคยหันเสมอล่มล่มล่ม บ้าเนี่ยเขาอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
หือหือ
ไหลเนี่ย
นะ
จุไอ้กะจุไอ้กะ ฮะ
ได้กี่แล้วแน่มันหัวอะไรโลกทำอะไรนี่พันหน้าจ๊ะจ๊ะ
จุไอ้กะ จุไอ้กะ
เฉยเรียบร้อยฟื้นเลย
เฮ้ยซ้ำหมดเลี่ยงเลย
เออขามาส่งแหละลูก เฮงงูเฮงงู
นี่กันเนาะ
เนี่ยโดนขาได้เออเนี่ยโดนขาแล้วหือเนี่ยทนไปไหน โดนทนไปไหน
น้ำหล่นต้นมาลงมา
รุ่นในละกันหนุ่มเอ้ย แค่หลัง
เออพี่ไก่เล่นนี่กะอี
โอ้ เออ
แค่หลังเข้าใหม่
กะอี
มาเลย
ได้ใจคนเดียวฮะ
กะ
มาเลย
เนี่ยไอ้เล่นเนี่ย
อย่ามาแห้งบัดฟังนี่บ่าฮะ
เอา เอา
เออจะได้ตังค์ไงอย่ามาเป็นตุ้มเป็นยากล่ำหรือยิงก็เกินไปเนอะ
นะร้องไอ้เล่นนะไอ้เล่นตัว
มาหาใจมันจะให้ไม่ได้ใจมันหรอก ใจนี่ มันกินยาก
พันหน้าเข้าหรอกถ้าแบบพันกี้ก็เรียบร้อยแล้วก็มีแล้วก็
อุ้ย
เออ
แห้งขนาดเฮ้ยตัวเนี้ย
มาดูใกล้ดูขา
สองปานพี่
เออเออเออเต็มขาแล้วเนี่ยโลดมาโลด กระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อย
แทง
เรียบร้อยโลดมาโลด
แทง
เต็มมาโลด
จูบ
โลดมาโลด
เรียบร้อย
โลดมาโลด
จูบ
โลดมาโลด
ยิงตัง
โลดมาโลด โลดมาโลดของกันวะ เออของกันวะ
ไอ้นุ่มมันพี่ไม่เหนียวป่ะ
โอ้ยครับผมบอกไม่กบเยอะ
ว่าใหม่หรอเฮาแค่แจมเหรอเฮาเนี่ย
มันก็แจมได้เนี่ยยิงได้เปรียบรู้เนี่ย
ได้เปรียบตรงไหนเนี่ย
มีได้ใหญ่ก็ได้แน่
แคปมาแต่ว่าดิ
เออเนี่ยล่นมาล่น ล่นมาล่น
หนุ่มหล่นเหรอ
โอ้เหมือน
โอ้
เออ
โอ้
เออมาล่อโอ้ยฮะ
อะไรวะเนี่ย
มาล่อฮะนุ่ม
สิบเตะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้เขาหมดแล้ว
ชิบหายแล้ว
เออมาล่อไว้ถูกป่ะ
ว่าโล่นเลย
ข้ามแหมปะ
ข้ามมา
ข้ามแหมปะ
นี่กลับก่อนดีๆหน่อย
เอาเลยเอาทำเลยข้ามแหมจูบเอาข้ามแหม
เลือกแล้วอ่ะ
พวกหกแล้วไอ้
ออกบอกออก
เจ๊การเหรอเว้ยเจ๊เว้ย
พอพอต่อสีไป
การเด้อ
ได้ออกสี
เจ๊เลย
มันแบบจิ๊กโลดนะพี่แกว่งเนี่ยเดี๋ยวแกมันสลิด
มาโลดคุยอ่ะโดนเต็มขาแน่
สลิดไปไหน
ไอ้ที่แบบพัน
เออมันแบบจิ๊กโลดแต่
ฟังอิ่มล้น
มันสะดุ้ง
มันตกใจไปแล้วเนาะ
เข้าโดนซ้อมเลย
โอ้โหขากลางเลย
หนึ่งผู้จงเดือดร้อนล่ะ ผู้จงต่อสี
มันมีอย่าง
เออ
เออ
หนึ่ง
เออ สิบหายแล้วครับสิบหนึ่งครับ
เฮ้ยสิบหนึ่ง ยัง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 มีได้เสียว
เออเออนะ
ผมหนีบตีละ
ขอได้ครับ
ใหญ่ไหนละ
เล่นเอาแมง
อยากกีดตังค์ต้องไปย่างเหรอ
มันเล่นเอาแมงดีมาโจรเฮาบ่เฮ้ย
โอ้นี่ตัวเดียวอ่ะ
สองยืดแล้ว
นี่ตัวเดียวอ่ะ
ยืดแล้ว
มือมาโล่นนุ่ม
เอ้ย
เออ
เห็นแล้วเฮ้ยแต้มซุปเดียวเนี่ย
อันนี้มันฝีมือหิมาได้ตามแล้วเนี่ยมือนี้ตายแล้วป่ะ
โอ้โห
นี่เลยนะ
โอ้ยไม่ยอมเลยนะเว้ย
โอ้กลับนี้กลับนี้กลับนี้
กลับเลยกลับเลย
มือมันดีมาได้เรียบร้อยแล้ว
กลับเลยกลับเลย
เออข้าขนมจีนห้ามได้กินแล้วข้า
โอเคเนาะ
ยัง ออกเลย กูไม่ได้ห้าเพื่อแล้วเข้าซุปมัน
ไอ้หนุ่มมันพันแน่จริงมัน